SQ5 Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายนะของทางนี้มาก็เรียบร้อยนะครับสมโทเค็น
นี่นะครับท่าปักธงนะครับ
SQ5 Channel กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเว็บ Godlike นะครับเว็บสุ่มเพชรฟรีไฟนะครับจากที่เราเกลือไปหลายคลิปนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับคนไหนที่เติมเครดิตไม่เป็นนะครับก็สามารถทำตามพี่ได้นะครับกดเพิ่มเครดิตไปนะครับแนะนำเป็น True Wallet นะครับน้องๆหลายคนใช้ True Wallet คนไหนที่เติมไม่เป็นนะครับสามารถดูขั้นตอนได้ตามนี้เลยนะครับใส่จำนวนเงินที่น้องต้องการเติมเข้าไปนะครับพี่มีอยู่แล้ว101นะครับแต่จะเติมให้น้องๆดูอีก10 บาทนะครับนี่นะครับ ก็ง่ายๆนะครับกดที่ชำระเงินทันทีนะครับจากนั้นนะครับก็จะลิงก์เข้าไปในหน้า wallet ของน้องอัตโนมัติเลยนะครับง่ายๆนะครับเพียงแค่น้องกดยืนยันนะครับประมวลผลนิดหนึ่งนะครับจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับบันทึกไว้เสร็จอะไรประมาณนี้นะครับง่ายมากๆนะครับกลับมาที่เว็บอีกหนึ่งรอบนะครับนี่นะครับเสร็จแล้วนะครับง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการเพิ่มเครดิตนะครับโอเคครับเรามีเครดิตแล้วนะครับประมาณ100 กว่าเครดิตนะครับเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันดูนะครับเห็นว่ามีกิจกรรมใหม่มานะครับนี่นะครับเป็นกาชาปองนะครับสำหรับ Free Fire นะน้องๆก็ลองไปเล่นได้นะครับมีสุ่มเพชรแล้วก็มีกาชาปองนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็สุ่มที่เผลอแล้วกันนะครับ10 เครดิตแรกนะครับมาดูกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ ที่เผลอ โอ้โหเกลือนะครับ ต่อไปนะครับครั้งละ10 เครดิตนะครับน้องๆเฮ้ย 3,697 เพชร เข้าเกมก่อนนะครับน้องๆนี่ โอ้โหเพชรเด้งเข้าจริงๆนะครับ 3,697 เพชรนะครับครั้งที่2โอ้โหเกลือนะครับครั้งนี้นะครับโอ้ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับน้องไม่ต้องเล่นต่อก็ได้นะกูเกลือนะครับ เฮ้ยโอ้โหเกลือรัวๆครั้งละ10 เครดิตนะครับโอ้ย ก็คนไหนที่อยากได้ก็เอาดี68 เพชรนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ ก็ได้มาทั้งหมดนี่นะครับ 4,000 กับเพชรนะครับหมดไปประมาณ50 เครดิตนะครับก็มันเป็นเว็บสุ่มนะครับมีได้นะครับย้ำว่ามีได้แล้วก็มีไม่ได้นะครับหลายคลิปนะครับที่พี่ไม่ได้ลงก็คือไม่ได้นะครับ มันไม่มีการันตีครับว่าน้องจะได้ครับมันเป็นเว็บสุ่มอ่ะคนไหนที่อยากลองนะครับเว็บ
Okay.
Godlike นะครับก็ลองไปสุ่มดูได้นะครับไปลองเสี่ยงโชคได้นะครับคนไหนที่ อยากสุ่มนะครับ RoV Free Fire มีเยอะแยะนะครับแล้วก็คนไหนที่ได้อย่าลืมคอมเมนต์บอกเพื่อนด้วยนะครับบอกพี่ด้วยนะ
Okay.
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SQ5 Channel นะครับก็ เพิ่งดูคลิปเมื่อกี้จบนะครับก็มาต่อคลิปนี้เลยนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับ spoil นะครับในส่วนของไอเทมวันที่
Okay.
13นะครับจนถึงวันที่ 19นะครับคนไหนที่อยากรู้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดแบบนี้นะครับเป็นในส่วนของเที่ยงคืนนะครับ ในส่วนของไอเทมนะครับก็เหมือนแบบที่พี่ใส่เลยนะครับชุดนะครับในส่วนของกระเป๋าปีกนกนะครับก็เดี๋ยวเราไปอัปเดตแล้วก็ไปรีวิวในส่วนของกิจกรรมกันนะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ
Okay.
ก็สำหรับไอเทมในวันพรุ่งนี้นะครับเป็นในส่วนของชุด DC Gangster นั่นเองนะครับใส่สบายสวมใส่ได้ทุกโอกาสนะครับในส่วนของชุดนี้ก็ พี่เรียกว่ามาเฟียละกันนะครับชุดมาเฟียนะครับชุดนี้อัปเดตเข้ามานะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเสื้อกางเกงทรงผมรองเท้าแล้วก็แว่นตานั่นเองนะครับส่วนมากจะใส่ทั้งเสื้อนะครับแล้วก็กางเกงนะครับแต่จะใส่แยกกันอะไรประมาณนี้นะครับก็จะอัปเดตเข้ามาในส่วนของชุดนี้นะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับเป็นของผู้หญิงนะครับเป็นของผู้หญิงแต่มันจะคล้ายๆกับชุดนี้นะครับ Dragon Spirit อะไรประมาณนี้นะครับน้องๆจะเป็นในส่วนของชุดผู้หญิงนะครับแต่ชุดผู้หญิงพี่ไม่มีชุดนี้นะครับพี่ก็เลยเอาชุดผู้ชายมาให้ดูก่อนนะครับเพราะว่าพี่ไม่ค่อยได้เล่นตัวผู้หญิงนะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนที่คิดภาพไม่ออกนะครับก็จะเป็นชุดนี้นะครับแต่เป็นชุดสีม่วงนะครับอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆดูหน้าปกคลิปนะครับเป็นชุดนั้นเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งชุดนะครับเป็นในส่วนของชุดใหม่นะครับเป็นชุดนี้เลยนะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนี้มีไอเทมใหม่1ชิ้นนะครับก็คือชุดนี้นะครับเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็แว่นตานั่นเองนะครับในส่วนของเซตนี้แนะนำในส่วนของแว่นตานะครับเพราะว่าสวยนะครับมาใส่เป็น prop ได้นะครับสำหรับผู้หญิงนะครับที่ชอบแต่งตัวสายแอปเบลอะไรประมาณนี้นะครับแนะนำนะครับในส่วนของชุดใหม่เซตนี้นั่นเองนะครับจะอัปเดตเข้ามาในวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงคืนนะครับและนอกจากนั้นนะครับในส่วนของกระเป๋าปีกนกนะครับอัปเดตเข้ามาอีกหนึ่งครั้งนะครับ Angel Wing นะครับกระเป๋าชิ้นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระเป๋านะครับที่ควรสะสมแล้วก็ห้ามพลาดนะครับคนไหนที่ยังไม่มีนะครับพรุ่งนี้เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะครับที่จะสะสมในส่วนของกระเป๋าปีกนก Angel Wing ชิ้นนี้นะครับก็เลเวล3ก็จะใหญ่ๆหน่อยนะครับเวลาเราลงเล่นก็จะเกะกะหน่อยนะครับน้องๆแต่ก็ควรสะสมไว้นะครับทั้งสีดำสีขาวแล้วก็สีที่เป็นแบบเหมือนปีกนกจริงๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาพรุ่งนี้คือ Ice Wall Day of Death ชิ้นนี้นะครับก็คนไหนที่ยังไม่มี Ice Wall ชิ้นนี้นะครับก็ห้ามพลาดนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้มีในส่วนของ Ice Wall ชิ้นนี้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ไอเทมอื่นๆตามนี้นะครับ
Okay.
ก็สำหรับน้องๆนะครับที่อยากรู้ว่าในส่วนของกิจกรรมเล่นแบบไหนนะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับเป็นในส่วนของคลังปาร์ตี้นักสะสมนั่นเองนะครับก็สะสมโทเค็นนะครับเพื่อแลกรับในส่วนของไอเทมที่น้องๆต้องการนะครับระยะเวลานะครับก็วันที่ 13นะครับจนถึงวันที่ 19นะครับก็ประมาณ 7 วันนะครับคนไหนที่อยากได้นะครับก็มาสะสมโทเค็นนะครับโทเค็นก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีการันตีทุกชิ้นนะครับน้องๆสะสมโทเค็นแล้วก็เอาไปแลกในส่วนของรางวัลที่น้องๆต้องการนะครับไอเทมมาใหม่นะครับ1ชิ้นแล้วก็ไอเทมเก่าทั้งหมดนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมวันที่ 13 นะครับคนไหนที่อยากรู้กิจกรรมล่วงหน้านะครับกดไลค์กดติดตามช่องพี่ไว้นะครับ ก็โอเคครับประมาณนี้เลยนะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเป็นเหมือนแบบที่พี่ spoil ไปเป๊ะๆเลยนะครับเป็นในส่วนของตู้กาชานะครับ Lucky Royale สะสมโทเค็นแรกในส่วนของไอเทมนะครับ ก็ในตู้นะครับมีในส่วนของทั้งหมด4ปืนนะครับแล้วก็โทเค็นนะครับมีในส่วนของไอเทมต่างๆนะครับรวมถึงบัตร Evolution นะครับบัตรสุ่ม skin ปืนนะครับแล้วก็ Weapon Royale นะครับมาดูในส่วนของอัตราการแลกนะครับตัวสีแดงนะครับ อัตราการยิง2นะครับความเร็ว reload นะครับบวก1นะครับแล้วก็ magazine ลบลงไป1เท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวสีแดงตัวนี้นะครับใช้120โทเค็นในการแลกนะครับนี่ ก็ตัวสีเหลืองนะครับ damage 2ระยะ1นะครับแล้วก็ลบในส่วนของความแม่นยำนะครับ ใช้ในส่วนของโทเค็นในการแลกเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็กี่โทเค็นเอ่ยแป๊บหนึ่งนะครับ 80 โทเค็นนะครับแล้วก็ตัวสีเขียวนะครับอัตราการยิง1นะครับนี่นะครับระยะบวก2นะครับใช้100โทเค็นในการแลกเหมือนกันนะครับนี่นะครับ ก็ตัวนี้ก็ดีนะครับแล้วก็ตัวสีขาวนะครับตัวสีขาวไม่ค่อยมีคนใช้นะครับ นี่ตัวนี้ก็ใช้กี่โทเค็นในการแลกเอ่ย60นะครับประมาณ60โทเค็นในการแลกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของไอเทมต่างๆตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของกิจกรรมนะครับแนะนำในส่วนของตัวสีเขียวแล้วก็ตัวสีแดงตัวนี้นะครับมาดูกันนะครับว่าเราจะได้ยังไงนะครับเดี๋ยวน้องๆลองดูคลิปนะครับพี่อาจจะไม่ค่อยได้พากนะครับนี่นะครับ สำหรับกิจกรรมแบบนี้นะครับมันแล้วแต่ดวงของน้องเหมือนกันนะครับว่าแล้วแต่น้องจะแบบสุ่มได้กี่โทเค็นในแต่ละครั้งนะครับ1ครั้งนะครับในราคา19เพชรนะครับแล้วก็5ครั้งนะครับในราคา79เพชรนั่นเองนะครับก็มีโอกาสได้ปืนด้วยนะครับแล้วก็บัตร EVO บัตร Weapon Royale Diamond Royale อะไรประมาณนี้นะครับน้องลองดูคลิปนะครับแล้วก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าควรสุ่มหรือเปล่านะครับแต่ในส่วนของกิจกรรมแบบนี้นะครับคุ้มนะครับน้องๆเพราะว่ามีโอกาสได้ในส่วนของปืนถาวรแบบไม่ต้องใช้โทเค็นในการแลกด้วยนะครับดีกว่ามาเป็นแบบตู้ EVO นะครับน้องๆต้องใช้พินเขียวนะครับแล้วก็ลูกแก้วในการแลกนะครับแต่กิจกรรมแบบนี้ดีนะครับ คือแบบสะสมโทเค็นก็มีการันตีแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็มีออก5เหรียญบ้างนะครับ2เหรียญบ้างนะครับ1เหรียญบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีแต้ม lucky หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ90แต้มแล้วนะครับ95นี่นะครับ ก็100นะครับเราได้มาทั้งหมด60กว่าแล้วนะครับ62นะครับ65นะครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ110 112 115นะครับ 120แต้ม lucky อยู่ที่ 120 นะครับ แต้ม lucky อยู่ที่ 120 นะครับ แล้วมันก็จะออก 10 โทเค็นนะครับน้องๆ ในส่วนของกิจกรรมนี้มีแต้ม lucky อยู่ที่ 120 นะครับ โอเค ก็ต้องมาจัดกันแล้วนะครับน้องๆคนไหนที่ยังไม่มีเพจก็ทัก Facebook พี่มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่ปักหมุดให้นะครับ ตรงที่คอมเมนต์นะครับนี่นะครับ97 แล้วนะครับ ขาดอีกประมาณ100ขาดอีกประมาณ 20 นะครับ เพราะว่าต้องใช้ 120 โทเค็นในการแลกนะครับ นี่ ต่อเลยนะครับ ขาดอีกแค่ 17 โทเค็นเท่านั้นนะครับ ก็น้องๆคนไหนนะครับที่หมดเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ นี่พี่หมดไปประมาณ 1,900 2,000 นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เพชรมีอยู่ 7,000 กับเพชรนะครับ <laughs> ใช่ปะ 5,000 นะครับ 4,900 โอเคนะครับ น่าจะพอดีโอเคนะครับ เพชรเหลือ 4,900 นะครับ ในส่วนของกิจกรรมนี้พี่หมดไปประมาณ 2,668 เพชรอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำให้น้องแลกในส่วนของตัวนี้เลยนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับสำหรับ M1014 Apocalypse Red นั่นเองนะครับ ก็ต้องมาจัดกันแล้วนะครับ ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ จบกิจกรรมนะครับ ID นี้ก็ต้องขอบคุณ ID น้องแบงค์ด้วยนะครับที่ให้พี่มารีวิวในส่วนของกิจกรรมวันนี้นะครับ